เอาล่ะ สวัสดีครับ นี้มาเล่น เล่นต่อ part ที่สองนะครับ มา เหมือนจะเทศกาลแบบคริสต์มาสผ่านมาแล้ว แต่ใส่หิมะมาด้วย มาต่อเลยนะครับ เอาละมาต่อกันเลยครับ เดี๋ยวสั่งของก่อน ตัดไปตอนที่สั่งเสร็จเลยนะครับ แล้วตอนที่จัดวางเสร็จเลย ขออนุญาตนะครับ เอาละเสร็จแล้วนะครับ นี่แต่เงินในเกมนี้ก็รอไว้ก่อน เดี๋ยวสิ้นสุดวันเลย เดี๋ยวแล้วกันนะครับ หิมะตก ซึ่งวันนี้ก็วันขึ้นปีใหม่นี่แหละครับ โอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีกระปุกด้วย มา เปิดร้านกัน เหมือนจะอัปเดตใหม่นะเนี่ย จำได้ว่าแต่ก่อนตรงเนี้ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ภาพเก่า เดี๋ยวต้องดูก่อนแหละครับว่า ผมยังมีภาพหรือวิดีโอนั้นอยู่ไหม ถ้ามีเดี๋ยวก็จะขึ้นภาพให้ครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะใครๆก็ย้อนไปดูภาพนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ โทษด้วยนะครับ เมื่อกี้โฆษณานิดนึง แต่ถือว่าผมก็ตัดต่อแหละครับ เดี๋ยวจะใช้การไปดูคลิปตัวเองใน YouTube ก็ได้ครับ เพื่อเก็บภาพมาให้ดู ถ้าคลิปในอัลบั้มหาย หรือลบไปแล้ว เดี๋ยวฟังเพลงกันหน่อยนะครับ เดี๋ยว ใส่เพลงให้ จะได้ฟังแบบ ไม่น่าเบื่อ ทำไมค้างวะ อ๋อ ค้างนิดนึง ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าเครื่องที่ใช้อ่ะมันกระตุก กระตุกบ้างนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมา ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ มา ต่อเลยครับ คงจะพอแล้วแหละ และจำได้ว่าแต่ก่อนตรงนี้มีร้านเกม แต่ผมว่าเจ้าของเกมน่าจะเอาออก ผมจำได้ว่าตรงเนี้ย เคยเป็นร้านเกมมาก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้การไปดูคลิปตัวเองเพื่อมาเก็บภาพแปะให้ดูแล้วกันนะครับ หึ ไม่เก็บ มันเป็นการเพิ่มอันนี้เลย สักหน่อยกันเนาะ ผมซื้อให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่มราคาไม่แแพงนี่ โฆษณากำลังมาอีก ตัดเลยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวฟังต่อ อันนี้อาจจะประหยัดตรงสายฟ้าหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด หมดเร็ว ใช้การรอโดยการตัดแล้วกันนะครับ ให้มันมาแบบรวดเร็ว มา เอาล่ะ มาเริ่มต่อเลยครับ โฆษณาจะมาอีกแล้ว เริ่มอัดแล้วครับ ว่ากำลังจะใส่ของ มา อะไร อะไรวะ พอดีว่ายังไออยู่ครับ อาการก็เลยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ายังไออยู่ เปิดเลยแล้วกัน ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย มาละ ผู้ฟังนั้นเหมือนจะผิดเป็นของใหม่นะเนี่ย โฆษณา
อยากชวนมาเล่น
วันนี้อากาศหนาวหนาวหน่อยนะครับพี่ ใช่น้อง อากาศโคตรหนาวเร็วเลยว่ะ ดูเหมือนวันนี้ของจะขายเยอะนะเนี่ย
เที่ยวคราวนี้ไม่ต้องกลัวผิวไหม้แค่หนึ่งเม็ด
มาแล้ว ดูเหมือนว่าสินค้าใหม่จะมา แล้วนะเนี่ย
สันกะอยากชวนมา
ตอนนี้อาจจะอัดนานหน่อยครับโฆษณามันเยอะ อ๋อเร็วๆหน่อยสิน้อง พี่จะไปทำงานแล้ว ครับพี่ อีกแล้ว level up มา อ๋อ ขออนุญาตนอกเรื่องหน่อยละกันนะครับ ใครชอบสปังกี้กดไลค์ ใครชอบหน้าหลงกดติดตาม หรือใครชอบทั้งสองอย่างนี้ทำทุกอย่าง มา นี้อาจจะพอก่อนนะครับ พอก่อนนะครับ สวัสดีครับ